บขอต้อนรับเข้าสู่ร้านโลและขอต้อนรับเข้าสู่ Night Watch นะฮะแหมเป็นเกมเกี่ยวกับเอ่อคนจ้องเรานะฮะ เจอตั้งแต่อะไรอู้อู้ โย่ไอพี่อยากเติม Robux ก็เปล่า อะไรวะ ลาวาเอ้ยบทอะไรไม่ฟังโว้ย ร้านลาวาบักร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการ gift game pass สูงถึง rate เจ็ด ไม่ว่าจะเป็น King สังกะสีชินโดไลฟ์ All Star Anime Adventure Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอีกนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สามารถไปเลือกสินค้าตามใจชอบได้เลยนะครับ ไปไปเล่นกันเถอะ พี่ต้องการหูฟังวะน้อง
November twenty-third, nineteen ninety-four. The Smiles family adopted a new dog named Boxy.
โอเค
The kids were overjoyed about the new fuzzy addition to the family.
อ่ะฮะ
But on Helm Island, nothing is safe.
หมายความว่าไงพี่ชาย
Unbeknownst to the family, Boxy would be taken control of by a dark entity.
สรุปสั้นๆเลยนะครับ ตรงนี้เรารับบทเป็นนางฟ้าจำแลงมาเพื่อปกป้องครอบครัวนี้นะครับ แค่นั้นแหละครับ บทบาทของเรา ซับเวว่าไง รู้สึกไม่อยากให้เราน่าเบื่อเกินไป เวลาเขาเขาอธิบายอะไร มันจะเป็นมุกของฝรั่งแบบว่าต้องมีเกมไว้ข้างๆอะไรเงี้ย เลเวลหนึ่ง what เลเวลหนึ่งเหรอ หมา โอเค ฉันเจอบ็อกซี่อ่ะฮะ ต้องให้อาหารด้วยเหรอ โอเค โอเค มีนอน เราเป็นนางฟ้าใช่ไหม เราต้องปกป้อง หมาไม่ดีจาก อ่า ผีหมา แล้วก็เราต้องดูด้วยใช่ไหมว่า อ่า ห้องมีอะไรเปลี่ยนไปเป็นพิเศษหรือเปล่า สีฟัน อ๋อ ปิดเลย อ่ะ ปิดเลย เอ้ย ตีหนึ่งแล้วว่ะเอ้ย ง่ายว่ะ easy ว่ะ เฮ้ย อะไร เสียงอะไร อ๋อ ต้องเติมอาหารตลอดด้วยเพื่อไม่ให้หมาโกรธเหรอ อุ้ย ไปไปชิวชิว เฮ้ย เดี๋ยว เสียงห้องน้ำปะ อุ้ยอุ้ยขนลุกเลยโอ้ขนลุก ห้องน้ำห้องน้ำ ออกไปเลย เอาเราต้องคลิกด้วยเหรอ เราจะเราจะไปรู้ไหมนะว่ามันมอง object อะ อ๋อต้องรู้ด้วยว่าอะไรมันเปลี่ยนไปในห้องเอ๊ะเกมมันเหมือนอะไรสักอย่างเลยอะ ไปชิว มันบอกว่า risky เอ้า dangerous จิ๊บเป่งละ จะไปรู้ไหมนะพี่ โอเคโอเคโอเค อ่ายัง dangerous อยู่อ่ะเอาไงดี โอเค โอเคโอเคโอเคไล่ซ่อมไล่ซ่อม โอเคถ้าผิดไม่น่ามีอะไรไม่น่ามีปัญหาอะไร เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยหมาไม่ดีซ่อมเลยไอเนี่ย ไม่ใช่ อาบเออหายไปซะ เฮ้ย หมาไม่ดีขวัญพื้น อันนี้ปะ อาฮ่า โอเค
หมาน่ารักมากครับไม่กล้ามองเลย
หมาไม่ดีครับ โต๊ะไม่น่ามีปัญหา โอเค save ตอนนี้เราอยู่ที่ safe อยู่
เหมือน I am on observation duty เกมใช้ความจำและสายตา
เฮ้ย dangerous dangerous ชิบเป่งละไหนอะไหนอะ ไหนวะ อะไรเปลี่ยนไปบ้างเอ้ยถ้วยเอ้ยไม่ใช่เอ่อ กุหลาบไม่ใช่เอ่ออะไรวะเนี่ย ชิบเป่งละ ผมลืมห้องไหนอะ เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อนี่ ไม่ใช่ อ๋อ แพ้ มันบอกว่า anomaly เยอะเกินไป นี่แค่เลเวลหนึ่งนะเนี่ยคิดว่าผมยอมแพ้ Never back down never what Never back down never what ยัง safe อยู่ท่านผู้ชมตอนนี้ยัง safe อยู่ Anomaly ยัง safe อยู่โอเคโอเค ตอนหมาโผล่มาตอนแรกๆโอ้โหโคตรใจเสียเลย แต่มันหลอนมากๆเลยนะเว้ยท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว คิงคองตกมาได้ไงไอ้นาง มั่วเลย โอเค save กี่เลยนางใจว่าสิมีกันและกัน มาอีกแล้วว่ะหูหมามาบ่อยมากเลยอ่ะมันแบบ มากินข้าวเร็ว ไหนวะห้องน้ำปะ โหโคตรน่ากลัวเลยวะ ทำไรนาง เอ้ยใครอะอืมไม่ใช่ มีตุ๊กตามีแค่สองตัว แกมันเป็นส่วนเกินเอ้ยรูปภาพไม่ใช่ เบ้อไหนเราต้องเรียกแบบเป็นพวกเดียวกับมันอะ Yes sir easy easy อันนี้ผมต้องเซ็นเซอร์หรือว่าปิดเสียงไว้นะครับผมไม่รู้ว่าทำไมหมามันร้องเพลงนะครับ ไม่รู้ว่าเกมจะสื่ออะไรด้วยซ้ำนะตรงนี้ผมต้องปิดเสียงไว้จริงๆนะเพราะว่าน่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากไปฟังก็ใน YouTube มีเต็มนะผมก็นั่งงงอยู่ตรงนั้นแหละนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นหมาไม่ได้พูดหมาไม่ได้ jump scare หมาไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากร้องเพลงครับ มัน lip sync ตามเพลงอ่ะคือดนตรีตอนไหนมันดังตอนไหนมันก็ปากพะงาบพะงาบตอนนั้นแหละท่านผู้ชม <laughs> มาดูหมาร้องเพลงเนี่ยนะ What the fuck โอ้ย สอง day left หมายความว่า หมายไม่ดีอุ้ย ไม่ใช่ อ๋อ ใช่เหรอ เออ เกมคิดจะหลอกลวง เสียงมันเหมือนดีมี่บูเลยนะโอบอโตคม เฮ้ยทำไรอ่ะ โบ what the fuck ตรงไหนอ่ะ เฮ้ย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  บ้า มันดูดวิญญาณด้วยโอ้ ที่เป่งโอเคเซฟมันดูดวิญญาณลูกสาว บ้านนี้ไปแกนิสัยไม่ดีหมาไม่ดีหมาชั่วอุ้ย หน้าต่างดินนิ่งโอเคโอเคโอเค โอ้โหขอบใจหลาย พี่ไม่สังเกตเลยนะเมื่อกี้ อุ้ย ดูดวิญญาณแย่มาก หมาไม่ดีอืม อืมหมาไม่ดีไล่จีเลย อุ้ยอยู่เต็มบ้านเลยอะไรวะเนี่ย สยองว่ะ หน้าต่างไม่น่าเปิดไว้ ริสกี้ว่ะ ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ทำไมมันมีเสียงเปิดอะ ในห้องน้ำใช่ไหม อืมคิดว่าจะแอบอะไรอาบน้ำเหรอ มันกำลังจะกินตับเลย อุ้ยเดนจรัสชิเป๋ง อะไรวะ ดิสกี้ไป นี่เหรอไม่น่าใช่ ชิเป่งว่าลิสกี้วะท่านผู้ชมชิเป่งละ ผมลืมอะไรไปวะ อะไรอ่ะอ๋อนี่ไง อุ้ยแดงจรัสทีเดียว what ชิเป่งละ หน้าต่างปะ นี่ปะ โอเค หน้าต่างนี้นี่มันเปิดตรงรูปเอ่อตรงนะ นี่ปะ ไอ้นี่เหรอ อ้าวตรงรูป อ๋อ โอเคโอเค วู้ เอาวะไม่ตายวะ เอาวะ คนดูต้องอย่าบอกย้ำๆนะเออเผื่อผมแบบมองทิ้ง มันร้องเพลงแล้วโอ้โห
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโต
เจอตั้งแต่อะไรอู้อู้ อู้ เออ เปิดก่อนเลย เฮ้ยมาไงวะเนี่ย ช่างมันเถอะ ลืมตั้งแต่อันแรกเลยวะ เฮ้ยมาแล้ววะเฮ้ยมาโคตรไวเลย ฮะ ไปเกาะอะไรหน้าต่างวะ ไม่ใช่ตัวสนุก อุ้ยแดงจลาด what ผมพลาดอะไรไปอ่ะ โอ้ยลูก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 กูลูกกู มาอีกแล้ว เสียบละ โอ้ยนี่ก็ขยันเปิดเพลงเหลือเกิน โอ้ย หมดเร็วเกินผมต้องรีบไปรีบมา โอ้แดงจรัสว่ะ เปิด ไม่ใช่ พี่เป่งมั่ว ไอ้กิ่งมั่ว ไหนอะ มั่ว โอ้ ลูกสาว โดนหมาเค มันทำไมยังริสกี้อยู่วะ ผมพลาดอะไรเปล่าวะ ไม่ใช่ กระถางต้นไม้หน้าต่างพี่ไหนวะ นี่ฮะใช่อันหนึ่ง ไหนวะ นี่ปะ อ่าฮ่าขอบคุณคนดู หายากจังวะผีเนี่ย ริสกี้กะ หายากว่ะเฮ้ย อันนี้ปิดหรือเปิดเนี่ย มั่ว อันนี้ปิดไม่ใช่เหรออ๋อเปิดไป โอ้ยแรงจราดชิบเป่งละ ตรงไหนวะ เฮ้ย โหบัก บักเวียนบักกรรม หลอนชิบเป่งนะ ไหนวะ ผมหาไม่เจอว่ะ คืออะไรวะรอบนี้นี่เหรอ เออ มันไม่ขึ้นว่าเซฟสักรอบเลยอะ โอ้ ลูกๆผมไม่ได้สังเกตเลยอะหมดยังอย่าบอกนะซิงเกิลสุดท้ายอะ เออ
แกคิดหรือว่าฉันจะปล่อยให้แกหนีอ่ะ ฮะ แกนี่ดูโง่กว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกนะเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ตื่นแล้วอีกไม่ช้า และเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาคนนั้นแหละจะเป็นผู้นำความตายและความชั่วร้ายนำมาสู่ร่างใหม่ เขาฉลาดกว่าและมีพลังมากกว่าที่เคยเป็นมา เจ้าแก่เอ้ย เอาล่ะทีนี้ก็ไปหลับซะ ฉันไม่ต้องการเสียเวลากับแกอีกต่อไป
เพื่อนเก่านี่หว่าเฮ้ย เออ ใช่ หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเห็น อ้าวหนึ่งดาว เดี๋ยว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 แสดงว่าต้องมีฉากจบอื่นเลยดิ ที่ผมสามารถทำได้อะ อ่าน่าสงสัยแฮะ เหมือนฟานาฟอดี้เลย เพิ่มดาว